เมื่อวานก็มาทางนี้แหละ วันนี้ก็มาทางนี้อีก โอ้ โอ้สายดูดสายดูด <laughs> ไปแนบ ทางสวยทางสวย ซ้ายซ้าย ไปไปไป
มันก็ท่าดีเว้ย
เรามีกล้องแล้วพี่ก๊อฟเราผัดกันถ่ายกันสองคน ไอเป็ดปล่อยมัน <laughs> ดูดิไปอยู่นู่นอ่ะ ดุยอ่ะ
เฮ้ยนี่ทางนี้ทางที่เรามาเก็บมันนะเหรอ
ใช่ <laughs> จำได้แล้วใช่ไหม
เวียน ทางผมยาก
<laughs>
เวลพากูมาเก็บมาก็เป็ดก็
มากัดเป็ด
ฝรั่ง เย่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 ไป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  ไปเลย ไปเลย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 ไปไป quick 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 quickly quickly
Go away.
Thank you.
Ray,
Thank you. Go, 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 go.
โนกัดขาโนกัดขา
มโนอะไรเนี่ยเลือดไหลเลยเนี่ย
ทำไม
ไม่โนมันแตก
ไปทำไมกัน
พี่หอมเป็นไร เฮ้ยแอนหลอกเว้ย ไม่มีอะไรซะหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้พี่ตีนผี พี่ เพิ่งรู้เหรอว่าเป็ดชั่วร้าย เขาจะเลี้ยวถูกไหม เดี๋ยวเลยลงไปนู่นเนี่ย อีนี่ เข็นขึ้นไป
ได้ช่วง
โอ้ย โหหินลอย หินลอยเพียบ เอาเรื่อง ไม่ได้เข็นพี่รอ
มาจอดร้อยเฉยไม่ได้เข็น
จอดรอเฉยพี่ไม่ได้เข็น เนี่ยเดี๋ยวแอนจะปั่นต่อแล้ว
สำหรับมอเตอร์ไซค์จริงๆทางนี้
มากับไอ้โปเป็ดเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลย
เออ บนพี่บน มัน
เหมือนเข็นคราวที่แล้วเลยว่าตรงเนี้ยใช่ไหม
เออ ไม่เหมือนพี่
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
ไม่เหมือนอ่ะ
ใช่คราวที่แล้วเราเข็นฝั่งซ้าย
คราวที่แล้วเข็นเยอะกว่าเดิมเอ้ยคราวนี้เข็นเยอะกว่าคราวที่แล้ว
คราวนี้เราเข็นฝั่งขวาไม่เหมือนกัน พี่ดูก้อนหินนี่หน้าตาไม่เหมือนกันเลย
หน้าตาเหมือนกันเลย
ไม่เหมือน
เหรอ
ใช่
อ๋อไม่ใช่เว้ย
น่ะเห็นไหมพี่ก๊อฟเริ่มจำทางได้
เฮ้ยประกอบเราเคยลงอย่างนี้เหรอ
เคยเราลงฝั่งนู้นเราลงเส้นนู้น
เคยเนาะ
เนี่ยถ้าเราก็หินออกอ่ะ
ดู
สวัสดีครับ ผมขอโทษด้วยที่พามาเข็น มากับเป็ดเข็นทุกทาง
เออ
ผมไม่ได้หลอกมาเชื่อนะ
เออ
พี่ดูข้างบน
เออ
นะ
ฮะ
สะใจสะใจมากเลยพี่เรือ แต่เขาจะว่าผมเป็นบ้าพี่แล้วอย่างนั้น รอเป็ดด้วย
<laughs> เข็นทำไมกันครับ พี่เข็นทำไมกันครับ นี่ไง พี่เข็นทำไมกันครับ พี่เข็นทำไมกันครับ ฮะ ฮะ นึกว่าเลี้ยงเด็ก
ไม่ติดก็ขึ้นไม่ได้
ติดเป็ดปะ
ก่อน หลักไม้เต็มเลย ตกลง เป็นสันตรงนี้ไหม
เออ
ทางเก่าเลย
เออ
พวกเขาแตกตรงนี้รอบนึง
หวาย เจอยัง
โอเค
เจอทางที่เราเลี้ยวซ้ายวันนั้นยัง
นี่แหละตรงนี้แหละ
เออใช่
ไอเป็ด ล็อกกับสโตนอะ
สโตนเป็น hard rock
สโตนเอาไว้หินแล้วเดี๋ยวล็อกก็แป๊บ
ก้อนหินก้อนใหญ่กับหินก้อนเล็กโอ้
ไงโอ้โหอุตส่าห์จะรอดูแอนจัมตรงนี้
เนี่ย มันติดแดงๆแต่ตรงนี้
จัมฟึบ
ไม่มีช่องให้
ตรงนี้เขาไม่ปั่นแล้วเขาต้องพุ่งมาจากนู่นแล้วก็ตรงนี้ก็บันได
ควง
balance
มันขึ้นไม่ได้พอยกหน้าปั๊บ มันไม่มีแหล่งมันต้องยิ้มต้องกดอีกนะ
ลองขวาพี่ลองขวา <laughs> คุณโดนด่าเนี่ยวันนี้พี่ไปด่าเป็ดนะไม่ใช่มาด่าผม
เฮ้ยมันต้องขึ้นล่องซ้าย
ผมไม่เกี่ยว
มันต้องขึ้นซ้าย
คิดแรงไม่ได้อยู่
ไปพี่
เท้าพังแล้ว
เราพัง
อู้ อู้
ไปได้ไหมนะดูทรงแล้ว
คิดว่าน่าจะไม่ยาก
เดี๋ยวจะตะโกนมาบอก
โอ้ยมุดหัวเข้าไปเงยหน้าขึ้น
เข็นเลยพี่เข็นเลย อ๋อไม่ใช่ทางซ้ายทางซ้ายไปได้ไปได้ ซ้ายได้ซ้ายได้ โอ้ยทางใหม่ไม่เคยมา ใส หุยลงว่ะ ชิบหายเป็ดใจเย็นเป็ดใจเย็น โอ้ ใจเย็น ใจเย็น เป็ดเป็ดรอทีมก่อน แมน
โอเคเรามาตรงนี้
เดี๋ยวพังงอ
กล้องอยู่กับผัวเขา ไม่กล้าอัด
โอ้โหขึ้นวะ ชิบหาย เอ้ย ดันดันดัน โอ้
โอ้เย็นว่ะ
รอ
ทำไมพี่
ไม่รอไม่ได้เหนื่อย
ได้ไหม พี่ครับ สัปดาห์หน้า ให้พี่หามพามานะ
พูดให้มันเป็นประโยคครับอย่าพูดสามคำแล้วหยุดสามคำแล้วหยุดครับ
โคตรมัน ไม่ได้พี่ หายใจไม่ทันครับ ผมหายใจไม่ทันแล้วครับ รอพวกพี่ข้างหลังกันครับ
พี่หอมมาแล้ว มาแล้วเว้ย
ได้
ตากล้องมาแล้วเว้ย มันไปอีกแล้วว่ะ พี่มันไปอีกแล้ว อ๋อทางสวยมาพี่เบาๆ ลงลงลง ลงเบาๆยากยากอยู่ ยากอยู่ โอ้
ทางลงระวัง
ลงระวัง
ระวังอีก
อ้าวบอลโดดเลยบ่มึงเนี่ย
โดดอายุ โดดอายุ
ยาน เมื่อกี้ไปได้อยู่ผมยกไอ้นี่มากัน เพราะว่ามันอันตราย
ใช่
หนูโคตร น่ากลัวเลย โหดูนไปดิ โอ้ โห โอ้ ไปไงวะ โอ้ ฮะ ขวาขวาขวา โอ้โห เฮ้ย
เอ๊ะเขาอยู่ปกติละ
รอทีมก่อนเขาจะเลยไปพุ่นโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุม
ตรงไปเขาใหญ่พี่
เขาใหญ่
สนามกอล์ฟโบนันซ่า
เขาใหญ่
เขาใหญ่
ทางนี้ยังไม่เคยไปทางนั้น
เป็ดมันพาลูดใหญ่เลย
โอ้แต่มันนะ
มันนะดิตัวเองอะ
ผมว่าพี่ก็มัน
เหลือ
แต่เสียวๆหน่อย ไม่ต้องอ่านไลน์
ใช่ไหม โอ้ โอ้ย
ไม่ไหว ขอโทษครับ
ลงพี่ลงลงอีกแล้ว ลงได้ลงได้ น้ำไหวระวังน้ำไหว
นี่ก็มีฮะที่พื้นก็มี
ฟู
พี่ยังไม่เคยมาใช่ไหมครับ
บอ ทีมงานทีมงาน โหกำลังเลยอะ เต็ม
ขายไอติมครับ
เต็ม
เขาให้ บอกผัวเมียคู่นั้นหน่อยเขาให้กล้องไปถ่ายเพื่อนๆนะไม่ได้ถ่ายกันสองคน
เป็ดว่า
เขามาเป็นครอบครัว
พี่ก๊อฟเป็ดว่า
เขาให้กล้องมาถ่ายเพื่อนๆด้วยกันไม่ใช่ถ่ายกันสองคนผัวเมีย
เออ
เหนื่อยใจจริง
วิ่งเทล
เทลมาทางนี้เหรอ
เห็นเห็นเห็น โอ้ดัน
โอ้ no
โอ้โน
นิดนึง
อุ
โอ้จะเป็นพี่คนนั้นนะ
คนไหน
ไม่ได้ถอยข้างหลัง
เออนั่นเขาเทพอ่ะ
ไม่ได้เนี่ย
ที่คนรถขับรถสีเหลืองเหรอ ไอ้เสื้อสีเหลืองเหรอ ไม้ เฮ้ย โอเค เฮ้ยมันผมขึ้นข้างบนนี่หว่า
เฮ้ยมันคุ้นๆวะ คุ้นอีกแล้ว
เขาตัดอะไรล่ะ ไม่ปล่อยขึ้นข้างบน
โอ้ใครไม่ขึ้น เรียกทางไม่ถูกเลย
เขากล้องใส่ไม่ทัน ก่อน70โอ้ย เอาลงแล้วลงแล้ว
แบตหมดหรอ เป็นแบตหมด แบตหมด
ของอะไร
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไปอัน
มันขึ้นได้เหรอ เข็นดีกว่า หมดแรงแล้ว
โอ้โห โหน่ากลัว เป็นตายานกระดอ อู้
โอ้โหนี่ได้เนี่ยทิศลง
โอ้โหพี่ พูดเป็นเล่นไป อีเสือเอือ หลบเพะ
ยังลื่นนะ
ไม้ล้ม
ไม้ล้ม ไม้ล้มอย่าข้าม โอ้ย โอ้เบรกติด โคตรโพบังโมบักแตง
ที่มันมีทางอ่ะ
ฮะ มีทางแล้วไปได้ไหม ลงลงลงโอ้ย เกือบกระโดดเหี้ย อย่าดีดพี่นะน้องรัก วู้ไหลยาว เฮ้ยเป็ดไม่รอพี่ก๊อฟเลยเหรอ เฮ้ยเป็ดไม่รอพี่ก๊อฟเลยเหรอ
ร้อนหน่อยร้อนหน่อยก็ได้ ข้างหน้าเป็นร่อง โอ้ยโยเย็นโก้
โอเคลงล่องไปแล้ว โอ้ตะยานตะยานตะยาน โอ้ โย อุ้ย อู้ อู้ เฮ้ยเสียงนกหัวเราะเยาะเราอีกแล้ว
หัวเราะ
ได้พี่ ระวังก้อนนี้แล้วกัน ฮึบ ย้อนตูดเยอะๆ ฮะ อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน ใจเย็น ใจเย็น ตีกันเหรอ <laughs> อะไร
คนนั้นอ่ะ
ทำไม
ไม่บอกว่ามีต้นไม้ต้นสอง
เออ
บอกต้นแรกระวังหัวผมก็หลบให้แล้ว
เออเออ เออ
พอต้นสองมาเงยมาพกเขาโอ้
เออ
แล้วหัวเราะนะ
เออ
เนี่ยดูต้นไม้ต้นนี้นะ
เออ เออ
พวกพี่เห็นไหม
เห็น
ผมไม่เห็น
เออ แล้วชนเลยเหรอ
โป๊ะเลย
ตรงไหน
นี่
เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วไม่ชนถูก
โป๊ะโอ้ ชนพ่อเลยอ่ะ
เออไม่เห็นแล้วไม่ชนถูก
น่ะผู้นำ
ก็บอกแล้วที่บอกต้นไม้ต้นนี้ไม่ต้นนู้น
ไม่ได้บอกต้นนี้เหรอ
เออ
เปล่า ไอ้
เดี๋ยว
พี่บอกต้นนี้
ต้นนั้นมัน
พี่หอมมาตัดสินดิ
ต้นไม้อยู่ตรงนี้ก็บอกต้นไม้ไง
ก็ผมหลบต้นนี้ได้แล้วพี่คิดดูพี่ไปมองไปดูต้นไม้นะ
เป็ดมันทะเลาะกับแอนพี่หอมมาเคลียร์
เนี่ยบอกว่าต้นไม้หลบผมก็หลบผมหลบต้นนี้แล้วนะ
ใช่ไหม
แล้วไม่บอกว่ามีต้นนี้ด้วย ดังพ่อเลย
เออ
เราไปโดนยังไงสูงก็จะตายอ่ะขนาด
บอกให้มันหมดหน่อย
ระวังต่อ โอ้โหล่อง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  หูซ้ายหรือขวาวะเนี่ย จะเวียนไปออกไหน
ทาง
ทางนี้เราเคยมาแล้วพี่หอม วู้ วู้วู้วู้ มันไม่มันไม่รู้อะทำเสียงมันไว้ก่อน ซอยยิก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  วู้
ไปที่เร็ว
รอรอรอเดี๋ยวพี่หอมงอน
รอ
เดี๋ยวพี่หอมงอน วู้ มันวะ ตรงนี้
หินอะไรทำไมใหญ่จัง
กระถินยักษ์ไงพี่
ยินใหญ่
กระถินเม็ดฝักใหญ่อะ
เป็ดแบตหมด
อะไรพี่
แบตหมดหรือเปล่า
ไม่เบรดหมดแสงมันยังเงินกระพริบแดงๆอยู่เลย
กระพริบอยู่กระพริบแดงๆอยู่ข้างหน้า
ทำไมไม่เห็นหน้าจอวะ
อ๋อมันพักหน้าจอถ้าพี่ไปเอามือไปกดมันเดี๋ยวก็ขึ้นมา
ไปแตะหน้าจอมันอะ
ถ้าพี่ไปแตะหน้าจอมันก็ขึ้นมา วู้ รูดเลย โอ้ เฮ้ย มีสะดุดมีสะดุด
ไปต่อได้ไปต่อได้
สะดุดเล็กน้อย โอ้ยไฟฝุ่นตลบเลยว่ะเฮ้ย เกินไปแล้วไอ้ทิศ ระวัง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  อู้ อู้
เหมือนตัวหน้าวางยาเลยอ่ะ
หัวอีกแล้ว
บอกพี่หน่อย
โอ้ เฮ้ย รอ รอ <laughs> ลง ลงอีกแล้วพี่ระวัง ยาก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 นิดนึง โอ้ย โอ้ยไม้ โอ้ย
ระวังหาไม้ซ้ายมือ
งาไม้
ทางลงระวัง
เฮ้ย ของแท้
เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นได้ขึ้นได้ อะไรขึ้นได้พี่
ขึ้นทางไหนวะ
อัดขึ้นไปเลยลงมาถึงตรงนี้แล้วอัดขึ้นไปเลย
เฮ้ย
ได้มัน เดินปกติ
อย่าบอกว่าอัดขามหินก่อนนี่ไปเลย
บอ ลงน้ำร่องที่พี่แอนลงเมื่อกี้
อ๋อ แต่เขาต้องไปขวาก่อนเราลงซ้ายมั้ย
แม่ครับ
ไป หุยหุยโอ้ยเป็ดเอ้ย หุยหุยโอ้ยเป็ดเอ้ย แม่เร็วเร็วเร็ว เป็ด เป็ด มันพลิกมันพลิก เจ็บไหม
กูจะถามว่าเจ็บไหม
เจ็บไปดิ
เจ็บไป
ตีลังกาขนาดนั้นโหนี่ เข็นยังพลิกเลย
ต้นเลย เห็นก้อนหลังใช่ไหม
เป็ดตีลังกาวะ
เฮ้
อย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุกสังเกตอาการก่อน ว่ามีอะไร
มีเบียร์ป่ะ
<laughs> ดูว่ามีเจ็บอะไรตรงไหนมึน
มีกาแรงป่ะ
โอ้พี่แรงอยู่นะ
มาดิ
คราวนี้ลงถูก